เช้านี้อากาศฉ่ำจัง ฉ่ำจังท้องฟ้า พื้นดินชุ่มชื้น เส้นทางเดิน บางครั้งมันก็ไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เราเลือกที่จะเดิน เพราะมันไม่มีทางที่จะให้เราเลือกแล้ว สู้เท่านั้นที่จะอยู่ได้ในภาวะทุกวัน สังคมปากกัดตีนถีบ ถีบ ถีบ เดินย่ำไปครับกับเส้นทางเก่าๆ นำมาเล่าเช้านี้ มีเรื่องเล่าอะไรดี เช้านี้มีคำตอบ เราตามหาอะไร ตามหาคือความจริง เช้าๆ อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่อง รถรายังไม่เยอะนะครับ เส้นนี้ยังพอมีต้นไม้ริมทางยังเป็นสวนนะครับ อีกต่อไปคงจะไม่มีสวนให้เราได้เห็น เราได้ยลโฉม นอกจากป่าคอนกรีต ที่จะผุดขึ้นสิ่งก่อสร้างที่คิดว่าทันสมัย แต่จิตใจคนจะต่ำลง ต่ำลง และก็ต่ำลง นี่หรือที่มา ของคำว่า แม่งปะเจียวกับปะหรอวะ เพราะคำว่าสีกากอม คือที่มา สาธุพระคุณเจ้าที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญด้วย